there's not much to do when all i can is thinking about you not doing well don't know where you are cause you're not here it's been way too long if i could lay down beside you i would That's all I wanna do I hope that you're safe And that I will see you soon If I can lay down beside you I will That you're right with you. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมารับชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับอยู่ที่ตําบลหาดนางแก้วนะครับอําเภอกับบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ดินแปลงที่ผมจะนําเสนอในวันนี้นะครับนี่ครับแปลงนี้เลยครับเป็นลักษณะทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนานะครับแล้วก็จะติดถนนคอนกรีตเลยหน้ากว้างประมาณ 80เมตรนะครับติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ80เมตรนะครับแล้วก็นี่ครับจะติดลองด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นวิวแม่น้ําบางปะกงนะครับแต่ตอนนี้ครับปลูกต้นยูคาอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นแม่น้ําบางปะกงเลยนะครับแล้วก็ในที่ดินนะครับจะปลูกข้าวทั้งแปลงนะครับไม่มีบ่อนะครับสามารถ ขุดทํเป็นโค้งหนองนาได้สวยๆเลยนะครับแปลงนี้เนี่ยแล้วก็อยู่ห่างจากตลาดเทศบาลอําเภอรกระบินบุรีนะครับประมาณสักสี่ถึงห้ากิโลเท่านั้นเองเนะครับนี่ถ้าไปทางตรงตรงนี้นะครับตรงไปเลยเข้าตลาดกระบินบุรี่จะผ่านศูนย์ราชการนะครับเป็นป,ปา้าภูมิภาคนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะเรือนจำนะครับเรือนจำแล้วก็เข้าตลาดอำเภอกบินบุรีเลยนะครับนี่ครับวิวทุ่งนานี่ครับผีซุ่งผีเสื้อนะครับบินกันเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ครับอากาศดีมากครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับจะเป็นคลองสาธารณะประโยชน์นะครับระบุระบุในโฉนดที่ดินเลยนะครับนี่ครับจะเป็นคลองตรงนี้นะครับ หน้าน้ำเนี่ยจะเป็นน้ําไหลนะครับจะเป็นคลองน้ําไหลลงไปสู่แม่น้ํานะครับนี่ครับลักษณะที่ดินจะเป็นที่นานะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับแปดไร่สามงานสิบเก้าตารางวานะครับนี่ครับเขตที่ดินเนี่ยก็จะมีถนน,นแนวคันคลองลงมานะครับก็จะเป็นเขตจากแนวคันคลองเลยนะครับแล้วก็ จะโค้งตามเขตแนวคันคลองมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเหมือนกับรูปที่ผมให้ชมทางอากาศนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับที่ดินจะเป็นที่นาที่นาน้ำไม่ท่วมนะครับก็จะน้ำเนี่ยลักษณะตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณเ,เลยตะตุม่มมาจนถึงหน้าแข้งนะครับไม่ถึงหัวเข่านะครับนี่ครับมีปลาในาน้ำเต็มเลยนะครับเป็น ที่นานะครับที่นาเหมาะกับทําประยุกโคกน้องนาขุดเอาดินมาถมข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับแล้วก็ทําเป็นที่ตกปลาก็สวยเลยนะครับเพราะว่ามีคลองด้วยนะครับนี่คลองสาธารณประโยชน์แล้วก็ที่ดินเนี่ยห่างจากตลาดสดเทศบาลกบินบุรีนะครับประมาณสัก4ี่ถึงห้ากิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเป็นถนนสีเลนนะครับเส้น สามศูนสี่ก็ประมาณสักห้าถึงเจ็ดกิโลนะครับไม่ไกลครับก็จะผ่านอบอตอรกระบินบุรีเข้ามานะครับออกไปเนี่ยออกจากที่แปลงนี้ไปถึงถนนสี่เลนเนี่ยก็จะไปเจอตลาดสดขุนวิชัยนะครับเจอที่ว่าการอำเภอเจออ่า สถานีตำรวจโรงพยาบาลเยอะแยะเลยเป็นศูนย์ราชการเลยนะครับนี่ครับก็อยู่ไม่ไกลจากที่ดินแปลงนี้นะครับนี่ครับที่ดินก็จะตามแนวหลักคันคันคลองมานะครับแล้วก็จะมีเสาเขตปักไว้ให้แล้วสี่มุมนะครับนี่ครับคุณผู้ชม เป็นที่นาทั้งแปลงนะครับเผื่อท่านไหนเอามาขุดโคกหนองนาแปลงนี้สวยอากาศดีมากครับอยู่ใกล้กับแม่น้ําบางปะกงนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นหลักเขตแล้วก็ตรงยาวไปเลยครับยาวไปข้างหลังเลยนะครับนี่ครับลักษณะจะเป็นที่นานะครับนานาชาวบ้านนะครับก็ทําแบบภาษาชาวบ้านนะไม่ได้จะทํา สวยงามมากเท่าไหร่นะครับก็ทําตามธรรมชาติเลยไม่ได้ใช้ยาครับเขาไม่เน้นยาเขาเน้นใช้ทํากินเองอะไรประมาณน,นี้ครับนี่ครับอยู่ห่างจากาที่ว่าการอำเภอนะครับกระบินบุรีประมาณเจ็ดกิโลเท่านั้นเองฮะแล้วก็จะมีศาลสถานีตํารวจก็ประมาณนี้เจ็ดเจ็ดโลหกโลนะครับคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมนี่ครับฝั่งนี้ก็ จะเห็นเป็นน้าเยอะกว่าข้าวนะครับแต่ก็ระดับอยู่ระดับเดียวกันครับประมาณหน้าแข้งถึงหัวเข่านะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับเพื่อนบ้านนะครับจะมีอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงนู้นครับตรงนู้นก็จะมีเพื่อนบ้านอีกนะครับแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยห่างประมาณสองกว่าเมตรนะครับหรือว่าถ้าด้านหลัง ด้านหลังมันมีทางสาธารณะมาด้วยนะครับทางเยอะมากเลยแปลงเนี้ยแล้วก็ถ้าใกล้ๆนะครับจะเป็นทางนูนะ้นฮะเสาไฟประมาณสองสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเลยไปทางนี้ทางนี้นะครับประมาณสักสองสามร้อยเมตรเนี่ยก็จะไปเจอคาเฟ่น,นะครับเขามีทําเป็นคาเฟ่และรีสอร์ทนะครับ คาเฟ่และรีสอร์ทครัวแม่จุกนะครับลองเซิร์ชข้อมูลดูก็ได้นะครับครัวแม่จุกนะครับก็จะเป็นรีสอร์ทติดแม่น้ําบางปะกงนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับขณะผมถ่ายทํานะครับก็วันนี้วันที่สิบเก้ากันยานะครับนี่ครับอากาศดีมากนะครับน้ําไม่ท่วมนะครับน้ํามาแล้วครับแต่น้ําไม่ท่วมนะครับ นี่ครับติดถนนคอนกรีตนะครับหน้ากว้างประมาณ80เมตร70-80เมตรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับตรงนี้จะเป็นถนนน่าจะเป็นถนนในที่นะครับเพราะว่าหลักเขตอยู่ตรงนู้นนี่ครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นถนนในที่นะครับนี่ครับคุณผู้ชมอากาศดีมากไม่แน่ใจนะฮะถนนเนี่ย เดี๋ยวต้องเช็คให้อีกทีหนึ่งนะหนึ่งนะครับแต่คาดว่านะครับนี่ครับอากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชมลมพัดเย็นเพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ํานะครับเนื้อที่8ไร่3ามงานสิตารางวานะครับห่างจากฟิวเจอร์พาร์คลังสิตประมาณ140กิโลนะครับแล้วก็8ลิ้วฉะเชิงเซานะครับก็ประมาณสักเจกว่าโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพจะน่าจะเป็นทางอ่าทางมินบุรีนะครับก็ประมาณร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับสวยมากครับราคาไม่แรงเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับแล้วก็โอนได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับโอนที่กรมที่ดินนะครับนี่ครับบรรยากาศดีมากครับ ถ้าลูกค้าสนใจแปลงนี้ก็ไปถึงตรงเสาไฟตรงนู้นนะฮะนะฮะระเขเห็นไหมฮะนะฮะตรงเสาไฟนะครับแล้วก็ตัดตรงยาวไปเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับประมาณนี้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ครับบรรยากาศดีผีเสื้อเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับบรรยากาศหน้าหาปลานะครับ ปลาในทุ่งนานี่เยอะมากเลยนะครับดูจากน้ํากระเพื่อมแล้วนะครับนี่ครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ครับทางหน้าที่เนี่ยจะไม่ตันนะครับเลี้ยวซ้ายเนี่ยออกไปถนน304นะครับโรงเรียนสายมิตรกบินบุรีนะครับก็ไปได้นะครับแล้วก็ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม3ามประมาณสักยี่กิโลนะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยครับสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้นะครับผมเบียร์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับในคลิปนี้อ่ออีกนิดนึงครับที่ดินจะํำว่าถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณสักเมตรสองเมตรนะครับข้าแหะครับแต่ก็ทิ้วก็ผมก็ได้ไม่ถมก็ได้นะครับขุดมาถมในิดหน่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับ นี่นะครับผมสงครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัว,วลาไปก่นอนนะครับในคลิปนี้ขอพระคุณมากครับที่ติดตามและรักชมนะครับจนจบคลิปครับขอบคุณครับ love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I can lay down beside you, I would